ในสมัยนั้นจนได้พากันตั้งนามสกุลเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนอดตัวหนังสือเปลี่ยนนอดซื้อประเทศบ้านสยามเอิญนั่นว่าไทย โอ้ยน้อง เอ้ย นาง แล้วไทยนี้เขาเริ่มใช้สมัยล่างโลพิบุญดอกอีแม่โทษกับคุณพ่อกันแต่โทษมีหลายบ้างทั้งที่เป็นผลหลายภายในเขียวคุณคือเขียนเอาแห้งคนไปทำงานเพชรบุญได้ผากเมียและลูกเต่าไปเป็นไข่ว่าสันตายว่าเดน้องเอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ เอ้ย นอ อันนี้แต่ละสมัย บัดสมัยเสมอยุคเสมอนี่เป็นจังไดบัดนี้เอาบ้านเล่าเป็นไทยไทยเป็นเล่าให้เพิ่นเฒ่าพ่อแม่พี่น้องฟังจักหน่อยเนาะ ซ้ำหางเครื่องเพิ่นไปหากินข้าวจักหน่อยเพิ่นแตกมาอีกหลายกว่าเก่าได้บัดนี้ เดี๋ยวเอาประวัติแต่กี้เฮาเป็นคนลาวเด้ เฮาบ่ได้เป็นคนไทยเด้อีแม่เดี๋ยวนี้เป็นไทยนำกันหมด เอายาวก็ถือฟ้อนคือกันละมาฟ้อนโลดสนางเครื่อง เอาอันนี้จังวันโจบทบันปันชั้นก่อนซ้อนกาวซ้อนกับพระเรามาอยู่อย่างเหลี่ยมนำแม่ของเล่าได้นำพินน้องมาของนางหลวงขบางทั้งเวียงจันทน์ลิมก็ไปทงหลวงง่วงอยู่จนถึงอัตปือบางเส้นปังมันห่างเล่านั้นนาละมาข้างอยู่นี่หยุดไปบองไข่พวกหมอลำบอนใดก็พร้อมบ่ศึกษาข้าเต้นแดงเต้นกาจังผ้ากันดอยความนิยมมันหน่อยหมอลำพุ่มตำลำแตกแก้วน้ำมาแนวข้าคันทองก่อนฟังอสิใดเก้าสอนไทยอยู่สุโขทัยได้จันเลินเกินเขาเผาชนจน มีหนังสือหนังเสียนหันเลียนจะไปคำแต่งคำแต่งคำแต่งพอคุณล่ำคำแหงผู้ปันดิดจิตขึ้นเฮาใส่ทุกวันอยู่สุโขทัยนั่นมีหกสกษัตริย์ข้องแผ่นดินเลยมอมมองสุดส้มจมพื้นจังได้มีนครขึ้นแทนกันขันแข็งไทยในแข็งโลกงอโลกงอน้ำเจ้าซื้อทองพระองค์สั่งแห่งห้องอันเมืองอยู่นสโนชื่อว่ากุณครศรีอยุธยาพายังจังได้มีกษัตริย์สร้าง33น้ำหนอต่อจากเพพมาเลยใหญ่ไปหนีละผู้ใหญ่จากหนีใหญ่ จากนี้มาสร้างต่อกรุงทนกันสิ้นดนนั้นยัง15 ปีเลยห่างเจ้าตักสินคนสั่งใจเวก็จะริดมากแกได้จะประบัติเจ้าประหารด้วยท่อนจันทร์พ้นเหตุการณ์วังนั้นพันยันยกษัตริย์สือจังใดของเมืองแทนตอมมาก็เลยง่ายให้ย้ายตามลำน้ำเจ้าพันยตะวันออกอยู่นั่นนั่นละคนละขอกข้างขอกข้างของน้ำแม่พญาจังใดสมนามว่าองค์พระพุทธยอดฟ้าจุลลาโลกเลือฤทธิ์มาสร้างกรุงท่านนี้เทพนักคอนนอนยังทางนินถือหลักว่าเป็นคนไทยใส่ยาบลามตาเขาขาวไหลยังอาสิลู สิลูข้าเว่าหลอกคนเล่าเป็นอย่างจังหล่นหันมาอยู่น้ำไทยไทยเป็นอยากจะมีเล่าความกันเต็มอันแม่นมันเป็นอย่างแต่ประวัติเดิมดูบ่ขังคนไทยนอมพอขอเอาเล่าฟังสายไปเป็นผึ่งเพียงเดียวจังได้เกิดคนเขียวหยาดแย่งสงครามรวมทางไทยทั้งเล่าไงคนคุ้งฟ้ามาหันราชวงศ์เจ้าเนาเมืองเลียงไพเลยสู่ไทยบอนใดหนีไปสนเพื่องย้วนของทัพถ้าจะได้ส่วนร่วมโลนาจากถอยลงมาเมืองกรุงไผ่เล่าไหลยาวเล่าจังตกมาผีน้ำกันแตกซานภาคอีสานแม่นเจียงเล่าเสียงเหี่ยวหวน เอามวน ผู้ใดได้ยินเสียงของเสียงกองเสียงล่ำเสียงแค้น น้ำตาหน่อยย่ำยางย่ำยางโศกเศร้า ซื้อของขวัญมาไว้ถ่ายเจ้าของโลดซุ่มจอมแหลมแหลม เอาอันนี้ตั้งตะกี้ตั้งแต่งก่อนเล่าผู้ย่างสามตุนอุ่นซ้ำไขวยมีประชาชนแน่นเต็มดินเหลือแผ่นเดี๋ยวแผ่นเดี๋ยวนินหนาเดี๋ยวแผ่นเป้าห่างเป้าห่างปังนันตอมมาภาคอีสานแม่ป่าขึ้นซอยเวียงจันทน์บรรณากันมันละซอยเวียงทางนั้นเพิ่นจังปันแดนไหนของเล่าทั้งประเทศอันน่าเขตทิศใต้ ทิศใต้จดจำทกมินทางเหนือพุ่นไม่ลมแบงแดนแก้วเที่ยวนั้นนาเมืองกะละให้ฟ้องท่าของไหลเท่าตะวันตกจุดกำเมืองไทยกวางใหญ่เอาเขาดกพญาไฟเป็นกำแบงแบงไปถึงขันลันกลางกับเมืองวังนี้เมืองวังนี้ศีรษะเขตโคขันเมืองสุนทรีบุรีลำตอนเด็กเหม็นไตถึงลันดูมีไห้เท่าไว้เทียนดอกไม้คู่ผู้นั้นหนาละบ่ให้บ่ได้ วันใดเข้านั่นโทษท่านถอยขึ้นมาวางนั่นสมป่วยแก่ละแม่ได้เท่าไว้แพ้ขาวซอยลาวเข้านั่นพอเวียงจันทร์พันเผาอันเมืองเล่าเฮืองหงเฮืองหงเฮืองหงโค้งพอลุงแม่มปามแม่มปาสนุกสั่งเฮ็ดหน้าบ้านท่าสิงหกข่อยแก่งจันเมืองโดนเมืองลอยเอ็ดสารคามซอยเวียงจันล้วนม่วนบ่มีแนวให้ตะไว้ดังแห่ขาดพ่อนั้นนาได้พัดสั่งมา สั่งมาสาแล้วเพื่อเขาจนวันลุกลองเท่าขามแก่นดาวดอนเมืองสังกลนครนอดเลยเคยฟ้ามีตำมาขอคือตะไว้ดอมยอมอ่อนเล่าอีสานทุกเมื่อเจริญขึ้นเลื่อนลาง เอาเดินนิท่านมาตีวังหันเวท
พระเวท
หางเครื่องเอ้ยที่สมมุติคนผู้งามไม่เป็นคนผู้หาย ให้เจ้าเป็นเท่าพาม
โอ้ยเอาพุ่นเปียงปฏิบ่คือกว่ากันติ
ฮะ
นั่นแหม นั่นแหมพุ่นแหมพามแหม
สัน เอาผู้ใดหนอติ
นั่นนั่นเพิ่นนี่นั่น
เอาพ่อลุงผู้เล่าถือลูกซะเนาะเป็นเจ้าพาม สิไล่ขาไปหาขอสองกระนาสลีมาให้สันแล้วบาดเนี่ย เอาอันนี้ล่ะพระจ่าตามและที่ท่านทำทรงที่พระเวทท่านทอดสร้างไปสร้างอยู่ละสีไปสัมวัสดีพร้อมคุณทำดังสิมาที่หามากไม่ มากไม่มาให้อยู่กินบ้านนี้ยังบ่อนสิ้น